สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป VS Battle นะครับ รีวิวเปรียบเทียบหูฟัง 2 ตัวนะครับ ก็คือเจ้าตัว Plantronics Voyager 5200 นะครับ กับเจ้าตัว Kawa K18 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันนะครับ เรามีการใช้หูฟังบลูทูธกันอย่างแพร่หลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้คุยโทรศัพท์นะครับ หรือว่าใช้ฟังเพลงนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่อาจจะต้องใช้งานข้างนอกนะครับ ที่มีเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ หรือว่าแม้แต่ใช้ในออฟฟิศของเราเองเนี่ยในที่ทำงานของเราเองเนี่ยก็อาจจะมีเสียงเพื่อนร่วมงานเข้ามานะครับ เวลาเราคุยโทรศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนนะครับ จึงสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับทำให้หูฟังหลายแบรนด์นะครับ มีการใส่ฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนเข้ามาในสินค้าของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบการตัดเสียงรบกวนนะครับของหูฟังบลูทูธ2รุ่นนะครับ ก็คือเจ้าตัว Plantronics Voyage 5200 นะครับ กับเจ้าตัว Kawa K18 นะครับ ว่าเวลาใช้งานในขณะที่มีเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ย มันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนนะครับ มาดูสเปคเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว Plantronics 5200 กันนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 4,590 บาทนะครับ โดยอันนี้นะครับผมได้มาในราคาโปรโมชั่นนะครับ ก็คือ 3,290 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชัน4.1 นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับ สามารถคุยต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 7 ชั่วโมงเลยนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้เคลมว่ามีไมโครโฟนถึง 4 ตัวนะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Kawa K18 นะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ราคา 999 บาทนะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน5.1 นะครับ เป็นชิปเซ็ตนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ Qualcomm QCC 3020 นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับ สามารถคุยต่อเนื่องสูงสุดถึง 13 ชั่วโมงเลยทีเดียว หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เคลมว่ามี AI ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราลองมาดูการตัดเสียงรบกวนกันนะครับ ว่ารุ่นไหนจะตัดเสียงรบกวนออกมาเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทดสอบไมโครโฟนนะครับ แล้วก็การตัดเสียงรบกวนนะครับของหูฟังทั้ง2รุ่นนะครับ ก็คือเจ้าตัว Plantronics Voyage 5200 นะครับ กับเจ้าตัว Kawa K18 นะครับ ว่ารุ่นไหนจะตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่ากันนะครับ โดยขั้นตอนการทดสอบนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะเปิดคลิปใน YouTube นะครับจำลองว่าคลิปเสียงใน YouTube ตัวนี้นะครับ เป็นเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ
ให้เราฟังหน่อยสิ
โดยจะเปิดที่ระดับความดังเท่านี้เท่ากันเลยนะครับ
พราหมณ์ผู้มีลูกสาวสวยถึงสี่คน ครุ่นคิดทบทวนไปถึงบรรดาหนุ่มๆที่มารุมจีบลูกสาวของตน
หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทดลองอัดเสียงนะครับโดยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับก็คือเจ้าตัว iPhone 11 นะครับอัดเสียงแล้วก็พูดไปด้วยนะครับในขณะที่เปิดเสียงรบกวนไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หูฟังตัวไหนนะครับจะตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกที่เจ้าตัว Plantronics ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอ เปิดเชื่อมต่อก่อนนะครับ โอเคครับเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่นะครับ โดยผมจะอัดคลิปทั้งหมด3ครั้งนะครับเพราะว่า ตามหลักการทดสอบวิทยาศาสตร์นะครับเราต้องทำทั้งหมด3ครั้งนะครับเพื่อให้ผลที่ชัวร์นะครับถ้าอัดครั้งเดียวเนี่ยบางทีอาจจะเกิดเหตุผิดพลาดก็ได้นะครับครั้งนี้นะครับผมจะอัด ตัวละ3ครั้งนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ตัว Plantronics ก่อนนะครับ เชื่อมต่อแล้วครับเรียบร้อย โอเคครับ Hello Test Hello Test
ข้อดี เด่นที่กระผมเห็นได้อย่างชัดเจนในตัวหนุ่มๆที่มา
อันนี้เป็นหูฟังบลูทูธ
รุมจีบลูกสาวทั้งสี่
Plantronics Voyage 5200 นะครับ
ก็เห็นจะเป็นเรื่องความหล่อล่ำ
อันนี้เป็นการอัดคลิปครั้งแรกนะครับ
และก็ดูดีทุกๆท่าเป็นประการแรกนะขอรับ
เป็นการทดสอบการตัดเสียงรบกวนนะครับเสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
ความหล่อของพวกเขาเหล่านั้นน่ะ
Hello Test Hello Test
ทำให้กระผมอด หวั่นใจเสียไม่ได้
Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
หรือท่านอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไร หากกระผมจะเลือกคนหล่อๆมาเป็นลูกเขยนะขอรับ
อันรูปลักษณ์ภายนอกนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่
6 7 8 9 10
การมีรูปลักษณ์ที่ดีกว่าย่อมได้เปรียบหลายประการ
ครั้งที่ 2นะครับ
แต่ รูปลักษณ์
Hello Test Hello Test Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการอัดคลิปครั้งที่2นะครับของหูฟัง
ดีก็ไม่อาจ บอกได้ว่า ข้างในจิตใจนั้นจะสวยงามตามไปด้วย เรายังไม่เห็นควรว่าแค่รูปลักษณ์ดี จะทำให้ลูกสาวท่านมีความสุขได้ตลอด
Plantronics Voyage 5200 นะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ปริศนาธรรมใน คำกล่าวของอาจารย์ทิสาปาโมกไม่ทำให้พราหมณ์เฒ่ากระจ่างในหนทาง ดังนั้น พราหมณ์เฒ่าจึงตั้งหน้าตั้งตาคิดถึงแต่ท่าทีของชายหนุ่มที่ตัวเองเห็นดีและพึงใจในประการถัดไป
ต่อไปนะครับครั้งสุดท้ายนะครับของเจ้าตัว Plantronics นะครับ Hello Test Hello Test Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เป็นการอัด
งั้นก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แน่ๆที่จะทำให้ลูกสาวของกระผมมีความสุขได้
คลิปเสียงครั้งสุดท้ายนะครับ
ในบรรดาหนุ่มๆที่มาลุมจีบพวกนางก็เห็นจะเป็น
ครั้งที่ 3 ของหูฟัง Plantronics Voyage
ลูกผู้ดีมีอันจะกินนี่แหละขอรับ
5200 นะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1
ที่น่าจะพอให้พวกนาง มีกินมีใช้อย่างมีความสุขไปตลอดชีวิตหรือท่านอาจารย์เห็นอย่างไรบ้างขอรับ
ว่าด้วยเรื่องของปากท้อง
2 3 4 5 6 7 8 9 10
คนเราย่อมยกให้เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของชีวิต
โอเคครับ อันนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับของเจ้าตัว Plantronics นะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ Kawa นะครับ นี่นะครับ ขอเชื่อมต่อก่อนนะครับ โอเคครับ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะอัดคลิปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โอเคครับ
การมีความเป็นอยู่ที่ดีย่อมไม่ทำตนให้ใครเดือดร้อน
Hello test Hello test Hello test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการทดสอบหูฟังบลูทูธ Kawa K18 นะครับ
ทั้งยังจะ เป็นที่พึ่งพาของผู้ยากไร้ได้อีก เรื่องนี้เราเองก็เห็นด้วย ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะยังประโยชน์อันใดเล่า หากสินทรัพย์ที่มีอยู่นั้นจะใช้ได้แต่เพียงชาติภพนี้และไม่อาจก้าวผ่านไปสู่ภพภูมิอื่นได้
การตัดเสียงรบกวนครั้งแรกนะครับเสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ Hello test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครั้นได้ฟังอาจารย์ทิศาปาโมกให้ความเห็นที่แฝงไปด้วยปริศนาธรรมอันน่าคิดอีกครั้งหนึ่ง
ต่อไปครั้งที่ 2 นะครับ
ซึ่งดูว่าจะไม่เห็นดีด้วยกับความ หล่อรวย
Hello Test อันนี้เป็นหูฟังบลูทูธ Kawa K18 นะครับเป็นการอัดคลิปครั้งที่ 2 นะครับ
พราหมณ์เฒ่าก็มัวจิตคิดถึงสิ่งที่ตนพึงใจในตัวชายหนุ่มอีกครั้งโดยยังไม่กระจ่างชัดใน
เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย Hello Test Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
หนทางแก้
เอ
6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ความหล่อก็ไม่ยั่งยืนความรวยก็ตามติดชีวิตเราไปไม่ได้ งั้นก็น่าจะเป็น
ต่อไปนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ
ความรู้ของผู้คงแก่เรียน ที่มี ท่าทีว่าเป็นผู้ใหญ่
Hello Test Hello Test Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการอัดคลิปหูฟัง Kawa K18 นะครับครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่ 3 เสียงออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อบอุ่นและก็มีเหตุผลนี่ละมั้ง ที่น่าจะทำให้ลูกสาวของเรามีความสุขตลอดไป ท่านอาจารย์จะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างขอรับ หากกระผมจะเลือกคนลักษณะเช่นนี้มาเป็นคู่ครองของลูกสาวกระผม
Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
พราหมณ์ อันความรู้และความเจริญวัยก็ถือเป็นสมบัติติดกายอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้คนเรารู้จักคิดรู้จักพิจารณา
โอเคครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับหูฟังทั้ง2รุ่นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะลองเปิดเสียงให้ฟังนะครับว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าตัว Plantronics ก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด 3 คลิปนะครับ Plantronics 3 คลิป แล้วก็ Kawa 3 คลิปนะครับ อันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดตรงจากโทรศัพท์เลยนะครับ ก็คือผมจะไม่ insert เสียงเข้าไปในคลิปนะครับ ก็คือขอเปิดเสียงแบบจริงๆให้ฟังกันเลยนะครับ เสียงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเสียงมันชัดนะครับ แต่สาเหตุที่มันไม่ค่อยชัดเนี่ยเพราะว่ามันมาจากลำโพงของโทรศัพท์มือถือนะครับ โอเคครับ ไปลองฟังดูก่อนเลยนะครับ กับเจ้าตัว Plantronics นะครับ
Hello test Hello test อันนี้เป็นหูฟังบลูทูธ Plantronics Voyage 5200 นะครับ อันนี้เป็นการอัดคลิปครั้งแรกนะครับ เป็นการทดสอบการตัดเสียงรบกวนนะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย Hello test Hello test Hello test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คลิปที่ 2 นะครับ
Hello test Hello test Hello test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการอัดคลิปครั้งที่ 2 นะครับ ของหูฟัง Plantronics Voyage 5200 นะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย Hello test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับ คลิปสุดท้ายนะครับของ Plantronics นะครับ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการอัดคลิปเสียงครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่ 3 ของหูฟัง Plantronics Voyage 5300 นะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นเจ้าตัว Kawa K18 นะครับ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการทดสอบหูฟังบลูทูธ Kawa K18 นะครับ การตัดเสียงรบกวนครั้งแรกนะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คลิปที่ 2 นะครับ
ฮัลโหล test อันนี้เป็นหูฟังบลูทูธ Kawa K18 นะครับ เป็นการอัดคลิปครั้งที่ 2 นะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครั้งที่ 3 นะครับ ครั้งสุดท้าย
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการอัดคลิปหูฟัง Kawa K18 นะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่ 3 เสียงออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการตัดเสียงรบกวนของเจ้าตัวหูฟัง 2 รุ่นนะครับ ก็คือเจ้าตัว Plantronics Voyage 5200 นะครับ กับเจ้าตัว Kawa K18 นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในสถานการณ์จริงนะครับ เสียงรบกวนอาจจะไม่ได้ดังขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมทดสอบในห้องนะครับ ผมก็เลยอยากจะเปิดให้เสียงมันดังมากๆนะครับ ลองกรอคลิปดูนะครับ จะเห็นเลยว่าเวลาผมอัดเสียงนะครับ ผมจะเปิดคลิปใน YouTube เนี่ยที่เป็นเสียงรบกวนเนี่ยดังมากๆเลยนะครับ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เสียงดังขนาดนี้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะทดสอบว่าถ้ามันเสียงดังมากๆเนี่ยประสิทธิภาพในการตัดเสียงรบกวนของหูฟังทั้ง2รุ่นเนี่ยมันทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว VS Battle แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิป รีวิว VS Battle ให้ดูกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ